ขอบคุณยายก่อน ขอบคุณที่ใส่บริการเพชรครับ
ขอบคุณครับ โอ้โหค่าแขนไหม
<laughs> ขอบคุณที่ใส่บริการเพชรครับก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ใส่บริการเพชรครับ
โอ้โหโอ้โห
<laughs> ขอบคุณในหลายๆครับ
ขึ้นบ้านบ้านบ้าน
ลุกขึ้นบ้าน
ลุกบ้านลุกบ้าน
ลุกขึ้นลุกขึ้นอาก่อนเร็ว
เร็วเร็วเร็วพี่พี่พี่
ขอบคุณครับก่อน
เอาง่าย
สวัสดีสวัสดี
เฮ็ดดีๆเฮ็ดงามๆ
มาดี
ขอบคุณครับตาที่ใส่บริการเพชรครับ ขอบคุณในหลายๆครับ
วันละเดือนเอาลุกขึ้นบ้าน
ลุกขึ้นลุกขึ้น
บอกง่ายใช่ปะ
ไปลงบ้าน
บอกง่ายดิ
อ่ะขอบคุณครับก่อน
เร็ว
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเฮ็ดงามๆ
มา
ขอบคุณครับ ขอบคุณตาที่ใส่บริการเพชรครับ ขอบคุณหลายๆครับ
น้ำเงี้ยเดือดหัว
<laughs>